คอยพันเขาเลยทุกคนเพียงนี้นี่พันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะนี่เฮ็ดแบบนี้อ้อมแบบนี้อ้อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะทุกคนนี่นี่ให้ปากมันแปะๆแบบนี้นี่สวัสดีเนาะทุกคนมื้อนี้มาอยู่กับช่อง SIT Channel คือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาสิมาสอนทุกคนเฮ็ดของเป่าเนาะแบบบ่ต้องเสียเงินเฮ็ดด้วยตนเองเนาะสามารถเอาไปเฮ็ดได้เนาะทุกคนเฮ็ดด้วยใบพร้าวนี่แหละเนาะ
Okay.
ถ้าว่าคลิปนี้ผู้ใดเบิ่งแล้วเออหรือว่าเคยเฮ็ดแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าเฮามาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะว่าผู้ใดที่ยังบ่ทันเคยเห็นหั้นนะก็มาเบิ่งเด้อนี่ขั้นตอนแรกนี่เฮาก็ต้องไปปิดใบพร้าวมาก่อนนี่เฮาปิดมานี่ก็หลายเติบเนาะเฮาก็ไปล้างด้วยน้ำให้มันสะอาดเนาะนี่อยู่ปลายมันนี่เฮาก็ต้องตัดเพียงนี้ก่อนเนาะทุกคนนี่เพียงนี้แล้วนี่เฮาก็จะจีกเอาก้านตัวนี้มันนี่จีกจีกจีกเอานี่จีกเอาเลยนี่จีกเอาเรื่อยๆเนาะทุกคนจีกเอาจนมันสุดพี่แหละนี่
Okay.
นี่เฮาก็สิได้ประมาณนี้เนาะทุกคนนี่จีกไปเรื่อยๆเนาะจีกไปเลยเอาเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็จีกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะขั้นตอนแรกนี่เฮาก็ต้องจับตัวนี้มาก่อนเนาะนี่นี่ประมาณนี้เนาะทุกคนค่อยๆพันเขาเลยทุกคนเพียงนี้นี่พันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะนี่เฮ็ดแบบนี้อ้อมแบบนี้อ้อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะทุกคนนี่นี่ให้ปากมันแปะๆแบบนี้นี่ง่ายๆดอกทุกคนวิธีเฮ็ดนี่อ้อมไปเรื่อยๆแบบนี้นี่ก็อ้อมไปตามนี่มันอ้อมอ้อมอ้อมไปเนาะนี่นี่สมมติว่าได้ซ้ำนี้อะเนาะเฮาอยากต่ออีกเนาะเฮาก็นี่ต่อแบบเก่านี่เนาะ
Okay.
ใส่จังซี่โป่งใส่แล้วก็เกี่ยวเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบเดียวกันนี่เต็งไว้นี่เฮ็ดคือเก่าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกคนเฮ็ดมาเลยจนว่าเฮาอยากได้ซ้ำใดก็เฮ็ดเอานี่เฮาสิลองเบิ่งว่ามันสิดังอยู่จักหน่อยนี่นี่ประมาณนี้เนาะมาเฮาสิเป่าแล้วบัดนี้ดังบ่หรือว่าบ่ดังเว้ยย้านบ่ดังเว้ย โอ้สุดยอด นี่เป่าบ่แม่นเฮาสิเป่าแห้งเนาะเป่าซ้ำซ้ำผู้ดีนะซ้ำเสียงมันซ้ำแบบเป่าแบบธรรมดาแบบคือเป่าลมแต่ว่าอย่าเสียเป่าแห้งวู้วู้ซ้ำนี้บ่ได้ไดเห็นบ่มันเป็นแบบนี้คันเฮาเป่าแห้งนะต้องเป่าค่อยๆนี่คักก็ล่ะทุกคนนี่แบบเฮ็ดไปโลดทุกคนเอ้ยเฮ็ดลินๆเฮาไปม่วนๆซื่อๆบ่ต้องไปซื้อเสียเงินดอกทุกคนเอ้ยเฮ็ดเองก็ได้นี่คันเฮาอยากให้มันใหญ่แฮงๆเนี่ยก็เฮ็ดอีกนี่เฮ็ดให้มันใหญ่แฮงๆโลดนี่เฮ็ดแบบนี้ไปตลอดนี่พันแบบนี้ไปคือเฮาบอกหั้นแหละเนาะนี่พันไปเรื่อยๆพันไปเรื่อยไปเรื่อยนี่จนมันใหญ่เพิ่นนี่เฮาสิเฮ็ดให้เบิ่งคักบ่นานี่มาสิลองเกี่ยวอีกอันนึงเนาะสี่ใบนะทุกคนสี่เออสองใบนะมันเป็นสี่ขางใบหนึ่งมันมีสองขางดิเออสี่ใบหั่นแหละเออแม่นแหละถูกแหละนี่แป๊บเดียวเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดดังม่วนได้สิบอกให้นี่นี่นี่
Okay.
<laughs> คัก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 โอ้เกี่ยวอีกเกี่ยวอีกเขาจะเอาอันใหญ่ๆแห้งๆนะทุกคนเอาให้ใหญ่ๆแห้งๆโลดไปจัดการมันเลยเฮ็ดแบบเก่านะทุกคนเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสามารถว่าเออจนเรารู้สึกว่าเออมันใหญ่สมควรแล้วเราอยากพอบ่บ่อยากพอก็ใส่ต่อสิยากหยังปานนี้บ่ยากหรอกทุกคนเลยเฮ็ดง่ายๆถ้าใครอยากให้เราเฮ็ดด้วย
Okay.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no.
เอปลากระป๋องขอใส่แขวกัดซะถ้าใครอยากให้เราเฮ็ดด้วยปลากระป๋องนี่ comment มาเนาะทุกคนถ้าว่าบ่มี comment แสดงว่าบ่อยากให้เราเฮ็ดเนาะ
Okay.
คลิปนี้ก็อาจสิเห็นได้หลายช่องอยู่ดอกเด้อทุกคนแต่ว่าแนวนี้เฮาดิ้นมาแต่เฮายังเรียนอยู่ประถมผู้ใดประมาณ ห้าหก ปีก่อนแล้วเนาะเฮาได้ดิ้นแบบนี้นี่แต่น้อยพุ่นแหละทุกคนเอ้ยเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ดิ้นด้นอยากลองมาเฮ็ดเบิ่งถ้าว่าทุกคนเห็นแล้วเนาะก็บ่เป็นหยังเคยลิ้นเคยเบิ่งแล้วก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเฮาเฮ็ดให้คนเบิ่งที่ยังบ่ทันเคยเห็นเคยลิ้นเนาะก็สามารถเอาไปเฮ็ดได้เนาะแบบคือเฮาสอนเนี่ยถ้าว่าสอนบ่เข้าใจก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อง่ายๆดอกนี่เฮาสิเกี่ยวอีกอันสุดท้ายพอเลยมาใหญ่พอสมควรนะนี่นี่ เห็นบ่คักเว้ย มันสามารถปรับนี่ได้เนาะทุกคนปรับปากมันนี่เฮาอยากได้ส่ำใดถ้าเฮาปรับแห้งจังซี่มันก็สามารถเป่าบ่ได้เด้นี่บางทีปรับจังซี่เป่าบ่ได้เด้นี่ เห็นบ่ นี่ถ้าเฮาปรับแปะๆแบบนี้นี่เป่าได้นี่ นี่ปรับแปะแบบนี้ ไว้ซะมาเป็นเสียงใหม่ไปเลยนะ โอ้คักๆได้ทุกคนนี่ ห่วยเสียงคือคนสิตายนี่อ้าว <laughs> เฮ็ดจนเมื่อยโอ้ย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังทุกคน นี่ทุกคน เห็นบ่ ดังดังดัง เสียงคือเด็กหน่อยไห้นี่ เอานะทุกคนโอ้ย คักคักคักทุกคน นี่ทิมมานี่ โอ้ยลงบอกเนาะ ถ้าว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็เอายางยางมาหัดนี่ยางมาหัดหัวมันไว้บ่ให้อันนี้มันเกี่ยวออกเนาะถ้าว่ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คอยนำเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ ถ้าเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย